ออกไปเออ ฮึบ ไป ออกไป ออกไปออกไปอย่ามาอยู่กับฉัน เออ <laughs> ตายตายด้วยกัน
ว้าว
ย่า ย่า เออ ย่า ไม่เราต้องนับวินาทีสองสามสี่ ห้าออกไป เย้ ว่าไงล่ะ อู้เย่ อ่าลุกได้แล้ว ย่า ลุกเออ ไปไงเนี่ย
ว้าว
โอ้ โอ้ระเบิดอยู่ข้างหลังอือจู้ แย่ ฮึบ ย่า อ่า ย่า ฮึบจ้า นี่แน่ เออยังโดนทิ่มไม่เป็นไร เออ เออ อ๋อเจ็บปวดมาก ย่า ย่า เออ ย่า เออมันแทงเข้าไปในนั้นเออเจ็บ ย่า เฮ้อ เออ เออ เออเออ เย้ เอาติดติด เออ ไม่ โย่ รอดแล้วเย้ เออ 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 โอ้เจ็บ เออ ไปด้วยกันอย่า ไม่หลุด เออ เอ้ยเกือบผ่าน เอ้ย อย่า อย่า เออผ่านสักที โอ้โห ฮึบฮึบฮึบอย่า ฮึบ เยอะ เออไปไป เออ แลกตัวเองน้องชาย นี่ ไอ นี่ อย่า ความพยายามสูงส่งทำให้เรา ชนะ อย่า ไม่ขึ้นแล้ว อือกำลังคอ เออ เฮ้ยเจ้าเจ้า เยอะ อือ เฮ้ยดีนะที่มีหมวกกันน็อก เยอะ รู้แล้ว เฮ้ยเชื่อ นี่แน่ เยอะ ผ่านแล้ว เฮ้ยเชื่อ เอ้ยอีกนิดเดียว ลุงถอยไป เฮ้ยเชื่อ ถอยติด เอ้ย ลุงถอยไปสิเออ ไปแล้ว วิชานินจา ปัดอาวุธมหาการเย้ รอสักที เราจะข้ามมันไปเย้ เฮ้ย เออ เออ เฮ้ย เออ มันยากจังเลยเย้ เราต้องมีความพยายามเออ เออ เออ ติดตัวลุงอ่ะโอเค เย้ ฮึบชึบ ไม่ เยอะ เฮ้ย เยอะ เอ้ยเชื่อ รอสักทีว้า โอ้ยไม่ เฮ้ยเชื่อ โอ้ยอีกนิดเดียว ลุงถอยไป เอ้ยเชื่อ โถยติด เอ้ย ลุงถอยไปสิเออ ไปแล้ว วิชานินจา ปัดอาวุธมหาการ เย้ รอสักที เชื่อ รอสักทีว้า โอ้ยไม่ โอเคครับ ด่านเมื่อกี้ยากเกินไปนะครับมันยากมากเลย โอเคครับวันนี้ก็ เล่น Happy Wheels ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับโอเค ใน Happy Wheels นะครับเป็นเกมที่ นานมากแล้วนะแต่สำหรับบางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับวันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูนะครับ โอเคนี่นี่นี่ sort by นะครับใครอยากเล่นด่านที่แบบสนุกนะครับหรือมีคน rate กันเยอะๆนะครับก็มาที่ sort by rating หรืออยากเล่น ด่านใหม่ล่าสุดก็ New World นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปชดเชย Hardcore part ที่สามนะครับที่ไม่ได้ออกไปนะครับ เสียดายมากเลยจริงๆอุตส่าห์เล่นมานะครับ เอ่อแค่เดินลงไปขุดเหมืองแค่นี้ ตกลาวาตายโอเคจบพอละระบายลม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ